คืนนี้ท้องฟ้ามืดจริงๆ คงเพราะเป็นวันหยุดของดวงจันทร์ เราจึงไม่เห็นเขาออกมาเปล่งแสงสุกสว่างเหมือนเช่นเคย แต่ก็ยังมีดวงดาวมากมาย แข่งกันส่องแสงระยิบระยับเต็มท้องฟ้า เฮ้อ น่าเห็นใจ ดวงดาวที่ต้องคอยเฝ้าท้องฟ้าทุกคืนทุกคืน ไม่มีวันหยุดเหมือนดวงจันทร์บ้างเลย เจ้าหนูอ้วนตุ๊บตับ นั่งรำพึงอยู่บนเห็ดป่าดอกใหญ่ พลางดื่มด่ำกับท้องฟ้ายามราตรีที่เงียบสงบ แต่ไม่นานนะ สายลมก็พัดแรงขึ้นแรงขึ้น ตุ๊บตับจึงคิดที่จะกลับเข้าบ้าน ซึ่งก็คือโพรงอันอบอุ่นในตอไม้ผุใกล้ๆนั่นเอง ขณะที่ตุ๊บตับกำลังจะปีนลงจากดอกเห็ด ทันใดนั้นเขาก็เห็นดาวดวงหนึ่ง ลอยละลิ้วลงมาจากท้องฟ้า และตกลงในทุ่งหญ้าเบื้องหน้า ตุ๊บตับตกใจมาก ตายละ ลมพัดแรงจนดาวร่วงลงมาจากท้องฟ้าเลยหรือนี่ เขารีบวิ่งไปดูดวงดาวทันที ตุ๊บตับเห็นดวงดาวสุกสว่างดวงหนึ่ง นอนสงบนิ่งอยู่กลางทุ่งหญ้า เขาจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยพยุงดวงดาวให้ลุกขึ้น อุ้ยเจ็บจังเลย ดวงดาวครวญคราง โธ่ฉันสงสารเธอจริงๆที่ถูกลมพัดจนร่วงลงมา ตุ๊บตับพูดอย่างจริงใจ ลมนะหรือ พัดฉันร่วงลงมา ฮะ ไม่มีวันเสียละ ดวงดาวพูดอย่างทะนง ฉันกระโดดลงมาเองต่างหากล่ะ ตุ๊บตับประหลาดใจมาก ดวงดาวพูดต่อว่าฉันนะเบื่อเบื่อที่ต้องออกมาเฝ้าท้องฟ้าทุกคืน เลยหนีลงมาที่นี่ บนโลกนี้ไง คงจะมีเรื่องที่น่าสนุกกว่าเยอะเลย เอาละ ฉันจะเริ่มต้นผจญภัยเสียที ไปก่อนนะหนูอ้วน ดวงดาวกล่าวลา แล้วเดินจากไป ปล่อยให้ตุ๊บตับยืนอ้าปากโบอย่างงงงันอยู่ตามลำพัง ไม่กี่วันต่อมา ก็มีข่าวว่า คณะละครสัตว์ของคุณช้างจัมโบ้ มาเปิดการแสดงอยู่ที่ชายป่า ตุ๊บตับจึงรีบเดินทางไปชม มีการแสดงกายกรรมที่น่าหวาดเสียวของฝูงลิง นกกระจอกเทศเต้นระบำ มวยปล้ำ ระหว่างสิงโตกับเสือโคร่ง และการแสดงที่น่าสนใจอื่นๆอีกมากมาย เมื่อชมการแสดงแล้ว ตุ๊บตับก็ออกมาเดินดูภายนอกเต็นท์ ซึ่งมีกรงตั้งเรียงรายอยู่ ตุ๊บตับเดินดูสัตว์แปลกๆที่ถูกขังอยู่ในกรงต่างๆเช่นม้าน้อยมีสองหัว งูมีขา กบหน้าหมูเป็นต้น และแล้วตุ๊บตับก็ต้องแปลกใจมาก เมื่อพบดวงดาวถูกขังอยู่ในกรงกรงหนึ่ง ดวงดาวดีใจมาก เมื่อเห็นตุ๊บตับ หนูอ้วน จำฉันได้หรือเปล่า ดวงดาวถาม จำได้สิ ฉันชื่อตุ๊บตับ ตุ๊บตับบอก รีบแนะนำตัว แล้วเธอมาทำอะไรอยู่ในกรงนี้ล่ะ ดวงดาวเริ่มร้องไห้ ขณะเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ตุ๊บตับฟัง เมื่อวันนั้นพอฉันแยกจากเธอ ก็พบกับลิงหางยาว พวกมันจับฉันมาขายให้คุณช้างจัมโบ้ เพราะคิดว่าฉันเป็นสัตว์พันธุ์ใหม่ แล้วเรียกฉันว่าเจ้าตัวเรืองแสง ตุ๊บตับสงสารดวงดาวมาก เขาจึงอาสาที่จะช่วยพาดวงดาวหนีไป ในคืนนั้น ตุ๊บตับจึงแอบเข้าไปในคณะละครสัตว์อีกครั้ง แล้วพาดวงดาวหนีออกมา เมื่อทั้งคู่ เดินทางไปไกลจากคณะละครสัตว์พอสมควรแล้ว ตุ๊บตับก็ถามว่า แล้วเธอคิดจะทำอย่างไรต่อไปละจ๊ะ จะไปผจญภัยต่อไหม ดวงดาวรีบสั่นหัวแล้วตอบเสียงอ่อยว่า ไม่แล้วล่ะ ฉันจะกลับไปอยู่บนท้องฟ้าตามเดิม ถึงแม้ว่าจะน่าเบื่อสักหน่อย แต่เมื่อฉันมองลงมายังโลก ก็ยังเห็นสิ่งที่น่าสนใจมากมาย และฉันก็มีความสุขกับการมองดูโลกมากกว่าการลงมาเป็นส่วนหนึ่งของโลก ฉันก็มีความสุขกับการมองดูดวงดาวบนท้องฟ้าเหมือนกัน ตุ๊บตับรีบบอก ฉันยังคิดอยู่ว่า ถ้าดาวดวงอื่นๆเกิดเบื่อหน่ายเหมือนเธอ แล้วพากันหนีจากท้องฟ้าจนหมด ท้องฟ้าคงจะเศร้ามากเลยเนาะ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะต้องรีบขึ้นไปบอกเพื่อนๆแล้วล่ะว่า การอยู่ในที่ที่เหมาะสมกับตัวเองน่ะดีที่สุดแล้ว จะได้ไม่มีดาวดวงไหนหนีออกไปอีกยังไงล่ะ ดวงดาวบอก ขอบคุณนะที่ช่วยเหลือฉัน ฉันจะไม่มีวันลืมเธอเลย ลาก่อนจ้ะตุ๊บตับ ดวงดาวบอกก่อนลอยกลับขึ้นสู่ท้องฟ้า ตั้งแต่นั้นมา เมื่อตุ๊บตับมองขึ้นไปบนท้องฟ้ายามราตรี เขาจะพยายามหาว่า ดาวดวงไหนเนาะ คือดวงดาวแสนสนที่เขาเคยเจอ และหวังว่า ดวงดาวจะกำลังมองเขาอยู่ด้วยเช่นกัน